เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้อง B32 ค่ะ หน้าตาของห้องก็จะประมาณนี้มีปลาสวยงาม หลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับร้านนี้กันค่ะ ซึ่งเจ้าของร้านก็คือพี่แววอยู่ตรงนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แววช่วยแนะนำร้านนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
ว่าปลาส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นปลาแบบไหนยังไงคะ
อือฮึ ค่ะส่วนมากจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลาหางนกยูงค่ะจะเลี้ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาถูก
เลี้ยงง่าย ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นหางนกยูง
ก็
มีหกแบบ
ค่ะก็คือหลักๆอ่ะที่ร้านจะเป็นขายปลีก
นี้ อ่าฮะ ใช่ค่ะจะเป็นขายปลีกค่ะ
ใช่ เมื่อกี้แอบเห็นแบบมีคนมาตักปลา
อ่าใช่ค่ะ
คือเขาก็สามารถที่จะเลือกปลาตัวที่เขาชอบ
ใช่
แล้วก็ตักได้เลยใช่ไหมคะ
ตักได้เลยค่ะที่ร้านจะให้ลูกค้าตักเองค่ะเพราะเวลาเราเลือกอะไรเงี้ยลูกค้าจะไม่ค่อยถูกใจ
อ๋อค่ะอันนี้ด้านหน้าเห็นบอกมีหางนกยูงสีขาวสีแดงก็จะเป็น red tail
ใช่
อ๋อก็คือแบ่งเป็นตู้
ใช่ค่ะตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย ตรงนี้ก็เป็น tiger
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นชิลี
อืม
yellow ด้านล่างด้านล่างมี blue
ข้างล่างจะเป็นตัวเมียค่ะ
อันนี้ มี blue นิดนึงนะคะ ก็คือเน้นเป็นปลาตัวเล็ก่ๆสวยงามเลี้ยงประดับตู้อาจจะแบบไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
ค่ะ ใช ค่ะ อืม ค่ะแล้วมันรวมกันได้ไงคะเป็นปลาเล็กอะค่ะหางนกยูงปลาสอดอะไรเงี้ยมันรวมกันได้
มีปลาไหนที่เป็นปลาดุดุไหมคะ
ส่วนมากถ้าปลาดุก็จะไอตัวนี้เลย
ปลาดุก็จะเป็นออสการ์
เป็นออสการ์เลย พวกนี้จะเป็นปลาแม่น้ำพวกนี้รวมกันได้หมด
ก็คือถ้าเป็นพวกนี้เป็นออสการ์ฉลามหางไหม้กระดี่
อือฮึ อือฮึ พวกนี้ปลาแรดอ่า
ปลาแรด อ๋ออันนี้เป็นแรดเผือกแล้วก็เป็นตาแดงด้วย
ใช่ค่ะ
แรดเผือก แรดเผือกเขาจะมีตาดำด้วยไหมคะ
มี
มีเหมือนกัน
ทั้งดำทั้งแดงค่ะ
ทั้งดำทั้งแดง เนาะ อันนี้
ฉลามหางไหม้ค่ะ
ฉลามหางไหม้
อื ตัวนี้จะเป็นตระกูลปลาตะเพียนนะคะ
อ๋อ แต่ว่าคือทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นฉลามเขาดุหรือว่ายังไงอะคะ
ทรงค่ะ เขาทรงเขาจะเหมือนฉลามใช่ค่ะ
ทรง อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาดุหรืออะไร
ไม่
เป็นทรงเขา
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวขนาดที่เขาใหญ่ที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเป็นฟุตนะ
ประมาณ1 ฟุตได้ ด้านขวาตรงนี้
ตัวนี้จะเป็นปลาบอเนียวตัวนี้ก็จะเป็นปลาแม่น้ำเหมือนกัน
บอเนียว เขาก็จะเป็น อันนี้ตัวถ้าโตแล้วเขาจะใหญ่ไหมคะ
ความกว้างก็ฝ่ามือหนึ่งอ่ะ
1 ฝ่ามือ
อ่า
อันนี้ไซส์นี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วสองไม่เกิน2 นิ้ว
ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
Black Ghost นะ
ใช่
คือจะเห็นว่ามันจะพลิ้วๆ
อ่า
เหมือนอารมณ์ถ้าใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าใช
เหมือนลอร์ดวอลเดอมอร์ไม่ใช่ผู้คุมวิญญาณ
่ ใช่ค่ะ
ผู้คุมวิญญาณเนาะ มาต่อกันที่ตู้ข้างๆ Black Ghost เมื่อสักครู่ อันนี้ก็จะเป็นตะกับหน้าแดง
ใช่ค่ะตัวนี้เอาไว้กินพวกสาหร่ายพวกตะไคร่เส้นผมอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบเป็นปลาอารมณ์เทศบาลนิดๆ
อ่าใช่ค่ะ
เลี้ยงให้สะอาด แล้วอันนี้เขาเลี้ยงกับปลาสวยงามอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ ถ้าไซส์นี้ยังเล็กยังรวมกับปลาเล็กได้นะคะแต่ถ้าตัวใหญ่แล้วต้องเอาออก
อ๋อ เพราะว่าเขาแสดงว่าเขาก็กิน
ใช่เขากัดเหมือนกัน
เขากัดเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้เป็น Silver Dollar ลักษณะการเลี้ยงเขาเป็นยังไงอะคะ
ตัวนี้เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะปล่อยทิ้งได้เลยเลี้ยงแบบ อาหารก็มัดวันละมื้อเหมือนกันหมดถ้าให้เขาเยอะปลาท้องจะอืด
อืม อันนี้แอบเห็นตัวด้านล่างตรงนี้
อ่าตัวนี้จะเป็นบอลลูน
เป็นบอลลูน แต่ว่าเขาอ้วนมากเลย
ใช่ค่ะเขาทรงนี้เลยบอลลูนบอลลูนหางบ่วงตัวนี้จะสินค้าขายดี
อ๋อ อันนี้คือเขาไม่ได้ท้อง <laughs> ไม่ได้อะไรใช่ไหม
มันจะมีท้องค่ะ เป็นไซส์อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเขาท้องแล้ว
ก็คือถ้าท้องป่องๆมาก
คือ ก็สามารถออกลูกได้เลย
ๆ อ๋อ ใช่ แต่ว่าถ้าท้องไม่ได้ป่องมากๆ ก็จะเป็นแบบยัง
อ่าถ้า อย่างตัวเพียวๆตัวนี้จะเป็นตัวผู้ อ่า
ตัวไหนเอ่ย
นั่นแหละค่ะ
ข้างล่างเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครีบหลังเขาจะยาวๆอะค่ะจะเป็นตัวผู้ ตัวเมียก็จะอ้วน
อ่า
อ้วนเลย
แบบนี้แบบที่เห็นสีขาวอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
อืม ท้องป่องมาก ด้านข้างนี้ก็เป็น
ตัวนี้ก็เป็นปลาสอดเหมือนกันค่ะเป็นมิกกี้เมาส์
สอดเหมือนกัน สอดแต่เป็นมิกกี้เมาส์เพราะว่า
ใช่ ปลายหางเขาจะเหมือนหัวมิกกี้เมาส์
สีดำๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
เห็นกันไหมเอ่ย แต่ทรงเขาไม่เหมือนกับสอดบอลลูน
ใช่ค่ะปลาสอดตัวเขาจะยาวกว่า
อันนี้คืออันเมื่อกี้คือบอลลูน อันนี้คือสอด
ใช่ ใช่
เนาะบางทีนี่กุ้งก็แอบสับสนเหมือนกันว่าแบบ อันไหนสอดอันไหนบอลลูน
<laughs>
นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งใน วงปักเป้า
ใช่ค่ะตัวนี้
แต่เขาเป็นตัวแคะไหมคะ
อ่ะไม่แคะค่ะตัวนี้เป้าใหญ่เลย
ไม่แคะด้วย เป้าใหญ่เลย
ค่ะ ตัวนี้จะกินปลาเล็ก
ก็คือเลี้ยงรวมกับอย่างอื่นไม่ได้
รวมกับปลาแม่น้ำได้ค่ะเพราะตัวนี้จะเป็นปลาแม่น้ำเหมือนกัน
อันนี้ไซส์ที่เราเห็นนี่มัน
อันนี้คือไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
ใช่ค่ะเวลาเขาโตเขาก็ประมาณนิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งมือ
ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก
อ่าใช่
เขาพอง
ไม่พองนะพองเหมือนกันแต่ว่านิดเดียวให้เห็นว่ากลม
พอง อ่า อันนี้เคยเห็นเขาพองไหมคะ เวลาเราเลี้ยงที่ร้านอย่างเงี้ย
ๆ ถ้าอยู่ในเนี้ยไม่พองแต่ถ้าจับขึ้นมาเล่นจับขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาจะพองตัว
อ๋อ เหมือนเป็นการขู่เพื่อป้องกันตัวของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่
เนาะ ถ้าเป็นตู้ข้างๆก็จะเป็นปลาน้ำผึ้ง
ตัวนี้เหมือนคล้ายๆช็อกเกอร์ค่ะทำความสะอาด
สีเขาจะเป็น แบบนี้สีเดียวเลยไหมคะ หรือว่า
น้ำผึ้งมันจะมีสามชนิดค่ะมีดำมีดำแล้วก็จะเป็นลายจะเป็นด่างอะค่ะ
ดำ ค่ะ
แล้วก็จะสีเผือกอันนี้เลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตระกูลกระดี่ อันนี้ก็จะมีแคระ
มีกระดี่มุก
อันนี้ก็จะเป็นกระดี่มุก เขาจะมีหนวดยาวๆ ไม่เหมือนกับ อันอื่น
หนวดจะยาวเหมือนกันหมดนะคะ แต่ถ้ามันใหญ่อะมันก็จะยาวเห็นชัดถ้าตัวเล็กๆมันก็จะสั้น
อ่า หนวดจะยังไม่มา อันนี้ก็เป็นกระดี่แดง
มีกระดี่แดงค่ะ
มีปลาเทวดา
ก็จะเป็นปลาเล็ก
คือนอกจากข้างในที่เราได้เห็นเมื่อกี้แล้ว ด้านนอกตรงนี้ก็จะมี อีกหลากหลายสายพันธุ์ ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กกว่าข้างใน
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นมี อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นโรซี่เตต้าค่ะ
ก็คือวิธีการเลี้ยงปลาแบบเนี้ย
อือหือ
คือเขาจะเลี้ยงเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้เลี้ยงยาก
ใช่ค่ะก็แค่ว่าถ้ามันไซส์เล็กเราก็รวมกับปลาเล็ก
รวมได้ อันนี้จะเป็น
มองออกเซีย
มออเฟีย อันนี้เป็นนำเข้ามาหมดเลยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะพวกนี้เป็นเพราะบ้านเราแล้วนะ
หรือว่าก็ คือชื่ออาจจะแปลกๆ เพราะว่า
อ่าใช่ค่ะ
ถิ่นกำเนิดเขา
ประมาณนั้น
อ๋อ แต่ว่าเราสามารถเพาะได้เอง
ค่ะ
แล้ว อันนี้เป็นปลาซิว
อันนี้เป็นซิ วข้างขวาน
คือ ลายด้านข้างแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนขวานด้ามขวาน
อ๋อ อันนี้จะเป็น
อันนี้เซเป้
อันนี้เป็นเสือ
สุมาตราตัวนี้หางยาว
อ๋อมีหางสั้นด้วย
จะมีหางสั้นหางยาวถ้าหางสั้นก็จะเป็นตัวนู้น
เราก็มีใช่ไหม อ่ะอันนี้ที่เห็นด้านใน
อ่า
ไปแล้ว เนาะ ด้านล่างอ๋ออันนี้สุมาตราหางสั้น
อ่าใช่ ตัวนี้เป็นเสือเยอรมัน
แต่สีเขียวๆอันนี้ก็ปลาเสือ
ใช่ค่ะตู้เนี้ยเสือทั้งตู้เลย
อ๋อ เออเออนี่เพิ่งรู้นะว่าแบบปลาเสือมันจะเป็นแบบลายๆอย่างเดียวแต่เขาทำไมเขาไม่ออกลายเลยอะคะหมายถึงว่ามัน
มันคนละพันนะคนละพันกับสุมาตรา
อ่าฮะ
ตัวนี้มันจะเป็นเยอรมันปกติเยอรมันมันจะไม่ค่อยมีสีนี้
หมายถึงว่าสี
จะเป็นฉีดสี
อ๋อ
อ่า
แล้วถ้าเราเอาไปเลี้ยง
ไม่ลอกค่ะสีไม่ลอกสีนี้เลย
สีไม่ลอก เป็นนีออนนีออนแสดงว่าที่เราเห็นนอกจากเยอรมันอันนี้แล้วอ่ะพวกที่เป็นม้าลายฝั่งทางตู้เนี้ย
อือหือ อ่าใช่
คือไม่ได้สีธรรมชาติเหมือนกัน หรือเปล่าคะ
สีน่าจะเป็นธรรมชาตินะคะเพราะเรามาเลี้ยงอย่างเงี้ยมันไม่เคยลอกนะ สีไม่ลอกสีอย่างนี้เลย
อ๋อ ก็จะอยู่เป็นแบบนี้ไป
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นม้าลายก็จะมี ม้าลายแบบม้าลายเลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้ มีสีชมพูสีเหลืองสีเขียว
ก็ชมพู อ่า
ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ปลาล่องหน
ตัวนี้เขาเรียกก้างพะร่วง
ก้างพระร่วงนะคะก็คือจะเป็นแบบตัวใสๆแล้วก็มีเห็นก้างด้านใน
ใสๆค่ะ ใช่ค่ะ จะสลับกัน
อากาศร้อนแบบนี้มีผลกับปลาไหมคะ
อากาศร้อนไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าถ้าอากาศเย็นปลามันจะป่วย
อ๋อ แสดงว่าช่วง2-3วันมานี้ฝนตกอากาศจะเย็นหน่อย
อ่าใช่ค่ะตัวนี้เราจะต้องคุมยา
อันนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะหรือว่าคือด้วยอันนี้คือเพราะว่าเลี้ยงมานาน
ใช่ค่ะ
ก็เลยรู้
ใช่
แต่ถ้ามือใหม่อะคะแล้ว
มือใหม่จะดูง่ายๆค่ะปลามันจะซึมๆจะไม่ค่อยว่ายแบบมันไม่ค่อย alert อ่ะ
ค่ะ
อืมจะแบบ จะลอยส่วนมากถ้าปลาพวกนี้มันจะลอยอยู่ผิวน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือมันจะป่วยถ้าเริ่มป่วยต้องเปลี่ยนน้ำใส่ยาเหลือง
อ่า
อ่า
คือยาเหลืองเหมือนยาที่เราเห็นทั่วไปเหมือนที่เขาใส่ถุงปลากัด
อ่าใช่
แบบนั้น เนาะ ฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่าถ้าใครมาจตุจักรนะคะอย่าลืมแวะมาดูปลาที่ร้านนะคะอยู่ปากซอย
4
4ห้องB32ค่ะ